สวัสดีค่ะ มาพบกับไอซ์นะคะ Pinkyicey นะ วันนี้จะมาแต่งหน้าลุคธรรมชาตินะคะ แบบเบาๆ ง่ายมากเร็วมาก แต่ก็จะมีความโกโก้เป็นๆของตัวดิฉันเองที่แบบดูเทคนิคได้นะคะ ว่าเอาไปปรับปรุงการใช้ได้นะ เออแบบแบบด้วยก็ไปรับชมได้เลยค่ะ จันเทรานะคะ แพคเกจจิ้งคือสวยมาก ดูด้านหลังสิ เป็นรูปภาพด้วย ครีมกันแดดที่ไอใช้นะ เป็นของไอเนี้ยค่ะ มิซูมิ คือจะเป็นพวกแบบใช้ให้หมดเป็นทีละอย่างไป ไม่งั้นมันจะแบบสุ่ม แล้วแบบของมันจะไม่ได้ใช้ เมื่อก่อนเป็นคนที่คือซื้ออะเหมือนคนอื่นก็คือแบบว่าอะไรดีก็ซื้อก็ใช้ไม่หมด ก็รู้สึกว่าเสียดายเงิน แล้วด้วยความที่แบบว่าเรายังหาเงินได้น้อยไง ก็เลยคิดว่าเออซื้อทีละอย่างดีกว่า ยังไม่ได้ถึงแบบขนาดที่แบบ beauty blogger แบบขนาดนั้นเราแค่แบบใช้อันไหนแล้วก็มารีวิวเฉยๆอะค่ะ อือฮึแบบรู้อะไรก็แบบมาแชร์ต่อ นี่นะ คือไอจะใช้น้อยใช้แค่แบบข้อเดียว นิดเดียว แล้วก็อย่าลืมทาคอนะคะ ก็จะใช้อีกข้อหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ไม่ค่อยออกแดดก็จะทานิดเดียว ทาแค่นี้พอ เพราะว่าก็คอดำ โอเคก็เสร็จแล้วนะคะ ทาครีมกันแดดแล้วก็รอให้มันเซ็ตตัวอีกสักประมาณสักสักแป๊บหนึ่งให้มันแห้งอ่ะมันก็เซ็ตตัวแล้ว แต่ว่าถ้าใครทาเยอะใช่ไหมรอการเซตตัวมันอาจจะหลายนาทีก็เอาพัดลมเป่าหน้าเลยค่ะ หรือไม่เอาพัดพัดพัดอะไรอย่างเงี้ยให้มันแห้งเร็วมันก็ได้ตัวละ แล้วก็สามารถแต่งหน้าได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อมาก็มาลงรองพื้นกันนะคะ ก็ใช้ตัวเดิมนะของ Dior คือตอนนี้ไม่มีเวลาไปซื้อที่อื่น พอจะซื้อของแบบของ Sephora อย่างเงี้ย ก็หมด ก็เลยคิดว่ารอไปก่อนนะ ก็ใช้ตัวเดิมไปก่อน คือขี้เกียจ ช่วงนี้คือประหยัดรายได้คือประหยัด ก็คือจะไม่ซื้ออะไรที่แบบไม่จำเป็นหรือแบบของถูกไว้ก่อน ตอนนี้ก็เริ่มหาแบบอายแชโดว์แบบถูกที่สุดในโลกในปัตตภีอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบเนื้อสีแน่น ถ้าแบบว่าแบรนด์ไหนเห็นนะคะ สามารถส่งมารีวิวให้ฟรีนะคะ ตอนนี้ <laughs> คือรับของฟรีค่ะ หรือจะให้ซื้อก็ได้ ก็ไม่ ก็หาเหมือนกันว่าแบบเอออันไหนดีก็จะอยากใช้เนาะ คือแบบบางทีแบบชีวิตประจำวันเราก็ต้องแบบใช้พวกพวกนี้บ้าง เพราะแต่งหน้ามันจะมีมิติ ก็คือเมื่อก่อนอะเป็นคนที่แบบแต่งหน้าแล้วแบบไม่มีมิติ คือแบบฉันคิดว่าเปลือกตาฉันเล็กแล้วฉันก็แบบใช้แค่แบบอายไลเนอร์คือจบ แต่คือไม่อะมันแบบมันก็สวยแบบโดด มันก็แบบตามันโดดๆอะพอเราทาทั่วหน้าเสร็จนะคะ ก็คือไอจะไม่มีปัญหาอะไรเยอะ ก็จะทาแค่นี้แหละ ก็จะแต้มอันที่แดงๆนะคะ แล้วก็ตรงที่มีขอบตาหน่อยๆ แล้วก็แต้มตรงที่แบบว่าทับไปอีกทีนึงนะ ไม่อยากแต้มเยอะ เพราะว่าตรงนี้ไอจะแดงไอจะเน้นตรงนี้นะ พอมันถ่ายรูปมาไม่ค่อยสวย ก็คือจะไม่ค่อยแน่นมาก อันนี้เป็นรอยแว่นตา คือแบบห้าร้อยแล้วว่าจะหกร้อยแล้วว่าคือต้องไม่ทำเลยสิ ใครที่แบบมีที่เลสิกดีๆ แนะนำหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็ดูไว้ที่หนึ่งแล้วแหละ แต่ก็ราคาสูงอยู่ คือต้องการที่แบบว่าที่หายไวที่สุด เพราะว่าคือยังไงไม่สามารถที่จะแบบจะลาได้นานอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลงตรงคอกันด้วย อย่าลืมลงตรงคอนะ แต่ด้วยความที่แบบว่าวันนี้จะปล่อยผมก็จะลงแค่ด้านหน้า หลอกตา เราจะหลอกตาผู้คน อันก็จะใช้วิธีนี้นะคะ แล้วก็ค่อยเกลี่ยทีหลัง มันจะได้เร็วๆ โอเค แค่นี้แหละพอ แล้วก็รอมันเซ็ตตัวนะคะ แป๊บเดียวแค่นั้นแหละ เราก็ลงแป้ง powder ธรรมดานะคะ คือเป็นแป้งฝุ่น เขาเรียกว่าแป้งฝุ่นไหมคือเออแป้งฝุ่นแหละ แบบโปร่งใสนะคะ ก็จะไม่มีสีนะ เพื่อแบบว่ามันไม่ดูสว่างไปนะ ให้มันแบบ ไม่ต่างกับผิวมาก แต่นี่ก็คือต่างแหละ แต่ว่า ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง แต่ว่านานๆไปมันก็จะสีมันก็จะเขาเรียกนะแป้งมันก็จะ drop เข้ากับผิวเรานะคะ ในสำหรับเรานะ ถ้าทาคิ้วแล้วคือทุกอย่างมันจะง่าย เราก็ใช้แป้งตัวนี้นะคะ ปัดก่อน ปัดไล่แป้งนะ ที่เราแบบทาไป เพราะมันกลัวมันจะติดขนคิ้ว พอเขียนคิ้วแล้วมันจะแบบว่าเป็นก้อนนะคะ งานคิ้วเราจะไม่หนักมาก เราจะแบบเบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้ล็อตนี้นะคะจะแต่งหน้าของ Intudy เป็นหลัก เอ่อของแบรนด์เกาหลีเป็นหลักดีกว่า แล้วก็จะมี Intudy มีของ ซิกที Band นะ ก็คือสั่งมานานแล้วแหละ Intudy Slim Brow นะคะ สี Dark Brown ศูนย์หนึ่งนะ ก็จะมีหัวนะคะ หัวมันก็จะเล็กขนาดนี้ จริงๆมันก็มีที่ปัดตรงนี้แหละ แต่เราจะไม่ค่อยปัด ไม่ค่อยอยากใช้อ่ะ แบบกลัวมันนี่กลัวมันเปื้อน แล้วซื้อมาทำไมวะ เออ นั่นแหละกลัวมันเปื้อนก็แบบอันที่มันเปื้อนแล้วเราก็ปัดโครงคิ้วกันเลยค่ะ ก็คือคนคิ้วเกาหลีมันก็จะแบบว่า คือการแต่งหน้าธรรมชาติอ่ะ มันจะแบบไม่ให้มันให้เข้ากับรูปหน้าตัวเอง แต่ว่าช่วงนี้ไอซ์กันคิ้วแบบทรงเกาหลี คล้ายๆเกาหลี ไม่ทรงเกาหลีนะ เอาคล้ายๆ แต่ถ้าใครคิ้วแบบไหนคือการคิ้วแบบนั้นตามคิ้วธรรมชาติของเรานะ คืออย่าไปแบบดัดแปลงมาก แต่ว่าถ้าวันไหนแบบอยากแบบว่าเปลี่ยนลุคอะไรเงี้ยอาจจะแบบอยากให้ฝึกไปเรื่อยๆ เพราะว่าการเขียนคิ้วแบบบางๆ ไม่ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไปมันก็จะสวยไง แบบพอดีพอดีกับหน้าเราอะไรเงี้ย แล้วก็เริ่มเลยนะคะ คือไอซ์จะถนัดหางคิ้วก่อนนะ อืม จะลงบางๆ คือไอซ์จะถนัดอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันมีหลายเทคนิคอะสามารถแบบตามหาดูกันได้เลย คือไอซ์เป็นคนที่แบบเร็ว แล้วก็ไม่ค่อยพิถีพิถันอะแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆปัดที่เขียนไม่สวย ขอก่อนเกินไอ้ขอเกริ่นก่อนนะ คือเป็นคนที่แต่งหน้าไม่เก่งนะคะ แต่ว่าพอแต่งได้นะ เราก็จะเอาบางๆ เราก็จะปัดให้มันบางที่สุดเอาแค่นี้พอ แล้วเราค่อยเก็บทรงนะ ก็คือจะทำแบบนี้จะง่ายและเร็วมาก แต่ด้วยความที่โชคดีคือแบบช่วงนี้มีคิ้วแล้วกินอาหารเสริมด้วย แล้วก็นั่นแหละทาวาสลีนด้วยนะคะ มันก็จะแบบคิ้วหนานิดนึง อ่ะเราพอใจแล้ว คือชอบเผลอลงแบบลงหนักอะแต่ตอนซื้อตอนเทมันไม่หนาไงก็แบบเออเราก็งงว่ามันจะชอบหนาแบบทาอะไรเงี้ยไอ้ก็ใช้นี่ปัดนะคะปัดให้มันบางที่สุดเท่าที่ทำได้เพราะว่าตอนทาเมื่อกี้เห็นไหมว่ามันเป็นก้อนนะที่บอกคือไอไม่ได้เก่งนะแต่แบบด้วยความที่แบบว่าชอบก็เลยคิดว่าเออมาทำคลิปดีกว่าเผื่อแบบใครที่แบบว่าดูคนอื่นแบบละเอียดละเอียดมันอาจจะแบบว่ามันมีเยอะแล้วไงไม่มีใครทำแบบไอก็คือแบบเขียนแบบลวกๆก็คือไม่ได้เก่งคนที่แบบรีบแต่งตัวตอนเช้าเลยอย่างเงี้ยมาดูคลิปไอน่าจะแบบมีเทคนิคแบบการแต่งหน้าไวมากขึ้นนะ ก็เสร็จแล้วนะ ต่อไปเราจะแบบจะลงฝุ่น ใช้ของ Benefit เหมือนเดิมนะคะ แต่เป็นสีอ่อนสุดนะด้านบนนะคะ สามารถช็อปได้ทางออนไลน์ได้เลยนะ ตอนนี้เลือกของเกาหลีแบบเครื่องสำอางหรืออะไรเงี้ยเกาหลีมาก คือมันดูแบบเออมันเขียนง่ายแล้วมันแบบราคามันเอื้อมถึง ราคาแบบอยู่กลางๆอะค่ะ แบบไม่ถูกไปไม่ไม่แพงไป แล้วก็เราจะปัดด้วยแปรงอีกทีนะคะ ให้มันหัวมันดูฟุ้งดูธรรมชาตินะ เราจะใช้แปรงอันนี้นะ ที่แบบเป็นฟูๆแบบตัด มันมันปัดง่ายดีอะ เห็นไหม เราก็จะค่อยๆปัดไปนะคะ แล้วก็จะเก็บรายละเอียดนิดหน่อย การเขียนคิ้วนะให้ดูธรรมชาตินะคะ ดูแบบไม่ดูจัดไปก็จะเน้นเป็นแบบว่าสีที่อ่อนกว่าคิ้วนะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือน่าจะไม่ได้ซื้อไว้ก็เลยใช้เท่าที่มีไปก่อน แต่คนที่มีแบบสีดำหรือสีเทาอย่างเงี้ยก็ลงเบาๆนะเบาๆมือ ไม่เหมือนไอซ์คือไอซ์แบบเป็นคนลงหนักปื๊บปื๊บปื๊บแต่ก็ใช้วิธีแก้ทีหลังเอานะคะ เพราะว่าการแต่งหน้าธรรมชาติเป็นอะไรที่แบบว่าใช้ใช้การแต่งหน้านานมากอันนี้ใช้ของ สิบหก Band นะคะ ของเกาหลี เออ อันนี้สั่ง pre-order มาค่ะ ซึ่งจะบอกว่ามันไม่มีขายในไทยนะ ก็หาอยู่นานเหมือนกันคนที่ pre-order ไอจะใช้สีส้มนะคะ ทาไปเลย รองพื้นนะ แบบลองลองเปลือกตานะคะ เพื่อแบบตอนเราทาสีเฉดมันจะได้ชัดเห็นไหม จริงๆของเกาหลีมันราคาถูกมากนะ แบบถ้าไม่รวมภาษีในไทยอะไรอย่างเงี้ย บ้านเราน่าจะมีแบบแบรนด์แบบของไทยถูกๆ แล้วแบบสีแน่น หรือไอหาไม่เจอก็ไม่รู้ น่าจะหาไม่เจอมั้งแบบทำอายแชโดว์แบบของแบรนด์ไทยแล้วสีแบบจัดๆเงี้ย สีแบบมีทั้งแบบเฉดเกาหลีเฉดสายฝออะไรเงี้ย คือจริงๆอ่ะ ถ้าให้แต่งหน้าคือเรา คือก็คือมันก็ติดแบรนด์แหละ แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนขี้งก ก็อยากใช้แบรนด์ของไทยราคาถูกโอเค แบบสีแน่นจบแค่นั้นแหละ แล้วแต่งหน้าสวย คือแต่งหน้าสวยอยู่ที่คนนะ ไม่ได้อยู่ที่เครื่องสำอางนะคะ ต่อไปสีชมพูเลยนะสามอันนี้สี่อันนี้ไปเลย จุกๆใช้มือนะคะ คือเน้นธรรมชาติแล้วก็แบบเหมือนแต่งออกไปแบบว่า เออ วันนี้ดูแบบสวยขึ้นไปทำอะไรมาอะไรอย่างนี้อยากให้เขาทำอย่างนี้ไม่ใช่แบบ อันนี้จะไม่ได้ลุคแบบว่าให้แต่งหน้าแล้วดูรู้แบบฉันแต่งหน้ามาฉันสวยแต่งหน้าอะไรเงี้ย อันนี้แต่งว่าเฮ้ยไปทำอะไรมา เอ้าไม่ได้ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ ต่อไปเราจะเน้นเป็นสีส้มนะคะ ลงพื้นเหมือนเดิม แล้วก็ทาไปทามานะคะ คือแต่งหน้าอย่าลงแบบลงแรงกับเปลือกตาหรือผิวหน้านะ มันจะทำให้แบบผิวหน้าแก่ก่อนวัยอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นทาครีมหรือแบบอ่ะสีต่อไปนะ เพราะเราจะลงลงข้างล่าง เพราะว่าการทาครีมแบบมือหนักไปอ่ะ มันจะทำให้แบบว่าเกิดริ้วรอยง่ายขึ้น ก็เหมือนเราจับกระดาษใช่ไหม ถ้าจับเบามันก็ไม่ยับ ถ้าจับแรงก็ยับ ผิวหน้าก็ไม่ต่างกัน แต่ว่าด้วยความยืดหยุ่นของใบหน้ามันแบบเยอะกว่า อ่ะแค่นั้นแหละ มันก็จะแบบอะไรนะชะลอการมีริ้วรอยก่อนวัย คือแบบเราต้องสัมผัสแบบมือให้มากที่สุดอะไรเงี้ย นี่ก็เป็นเทคนิคนะ ก็จะแบบสอดแทรกเทคนิคอย่างหนึ่ง ชมพูนี้นะคะ ชมพูนี้นะคะ อันนี้เราลงสีชมพูแล้วนะ เออลืมให้ดู เรารู้มาเราก็จะบอกต่อ แต่ว่ารายละเอียดก็จะบอกใน TikTok อีกทีนะคะ แบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรอย่างนี้นะ ใครแบบอยากรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยความสวยความงามแบบโกโก้กังๆของไอนะ ก็สามารถไปดูที่ TikTok ได้นะคะ เขียนว่า แอท Pinkyicey ศูนย์เจ็ด เลย สีชมพูก็คือจะแบบจะลงจะลงอย่างนี้นะ ให้ดูตาดู bright นี่เราจะลงลงไม่เยอะค่ะ จะลงแค่นี้ ลงเบามือมากที่สุดนะคะ อย่าลงแรงนะ แล้วก็ค่อยๆเติมเอาค่ะ มันจะได้ไม่พลาด เพราะว่าไอ้ชอบลงแรงแล้วแบบพลาดเองเราก็ทานี้นะ เพื่อมีมีแบบ doll eye คือไอเป็นคนไม่มี doll eye เห็นไหม เราจะสร้าง doll eye ขึ้นมา ได้แล้วแค่นี้เลย เราจะลงแค่นี้ อันนี้จะไม่มี glitter นะคะ ที่เขียนขอบตานะคะ จะใช้ของเมลินดานะ นี่นะคะ สีน้ำตาล ทาไปเลย เห็นไหมมันจะดูแบบก็จะดูตาโตมานิดนึง คือจะบอกว่าไอพ่นตาเล็กนะ ไม่ได้เป็นคนตาโตนะคะ คือตาเล็กแบบตาเล็กกว่าโอ้เห็นไหมเป็นคนที่แบบ โกกลางปาจิงโกะเมื่อเราพลาดนะคะ เราก็ใช้วิธีนี้เอาค่อยๆเขี่ยทาสีพื้นที่เราทาทาไปก่อน เหมือนการเติมตาทาสีใหม่อ่ะ มันอาจจะไม่เป๊ะนะ แต่ก็แล้วก็ทาสีชมพูทับไปเลยค่ะซิกทีนะ คือมันจะแบบสีไม่จัดอะค่ะ สีมันจะเบาๆแบบชมพูชมพูนมนมอย่างเงี้ย อ่ะแล้วก็เขียนขอบตาเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะเขียนหางหางตานะ จะบอกว่าใครมีสีอะไรก็คือใช้สีนั้นก็ได้นะ แต่ลงเบามือที่สุดนะคะ อืมมันจะได้ดูธรรมชาตินะ นี่นะคะจะน้ำตาลประมาณนี้นะ สีน้ำตาลของเมลินดานะคะ เราก็จะแบบนี้ ขึ้นอย่างนี้เลยเบาๆนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่สวย แล้วก็ค่อยๆแบบค่อยๆเติมนิดนึง เติมนิดนึงนะคะ แล้วเราก็หัวตัดแล้วแหลมนะคะ อืม ก็รีบเกลี่ยก่อนที่มันจะแห้งนะ ข้อของเมลินดาค่อนข้างแห้งไวนะคะ แล้วก็อยู่นานไม่เยิ้มด้วย ก็ได้ประมาณนี้นะคะ คือเราจะลงเบามือที่สุด แล้วก็ต่อไปก็ทาอีกข้างหนึ่งเลยนะ แล้วก็ใช้แปรงเกลี่ยเหมือนเดิมนะคะ ค่อยเก็บรายละเอียดนะ ค่อยๆแบบ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ การแต่งหน้าธรรมชาติเป็นอะไรที่แบบยากมาก ไอก็จะใช้ของ สิบหก Band เหมือนเดิมนะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ แต่ใครที่มีไอ้นี่นะ เมจิกสีน้ำตาลก็ทาได้เลยนะคะ เออ ไอไม่มีไอก็จะใช้แค่นี้แหละ จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะทำแค่นี้แหละ ก็เหมือนแต่งหน้าปกติ แต่แค่เราเลือกสีอ่อนกว่า อันนี้เราก็ตาข้างบนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เหลือตาข้างล่างนะ จะทำ dolly eye นะคะ ก็ใช้สีน้ำตาลนี้นะ ของเมลินดานะคะ แล้วก็ใช้แป้งตัวนี้นะ สร้างฐานขึ้นมา โอ้ย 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 ตาแห้ง นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ คือเราต้องเขียนเบาๆ เบาก่อน ก็จะได้แล้วนะ Dolly Eye นิดนึงนะคะ เสร็จแหละ Dolly Eye ของเรา ขอเพิ่มสีชมพูนะคะ ด้วยลิปนะ เป็นของ Into D ค่ะ ทาตาเนาะ คืออยากให้มันชมพูมันชัดอะคือไอซ์ไม่ได้แต่งหน้าถูกนะ ก็คือแต่งหน้าตามที่แบบว่าตัวเองอะสะดวก เติมสีนี้นะ อันนี้เป็นของเมลินดานะ เป็นสีเนื้อนะคะ สีก็จะออกอย่างนี้นะ ก็จะมาทาเปลือกตาล่างนะ ให้มันดูแบบ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เป็นสีขาวนะคะ มันจะขาวเหมือนกัน แต่อันนี้คือจะขาวกว่า ก็จะทาตรงข้างล่างเลยนะคะเนี่ยดูไม่รู้แน่นอนว่าแต่งหน้า นี่ก็คือแบบดูไม่รู้เลยว่าแบบโอ๊ยแต่งหน้ามาไม่มาตื่นมาก็ดูสวยเลย ตื่นมาก็คือเป็นอย่างนี้เลยอย่างเงี้ย ที่ดัดขนตานะเป็นของบอกต่อที่ใช้มาเพราะว่าดูตาดิคือแบบมันตาสั้นแล้วมันเล็กแล้วแบบคือที่ดัดขนตาปกติคือใช้ไม่ได้นะขนตาไม่ได้เลย คือมันไม่ถึงอ่ะ อันนี้คือแบบยังแนบนะดูอย่างนี้สิเห็นไหมเนี่ยมันถึงอ่ะมันแนบได้ แต่อันอื่นมันแนบไม่ได้เลย คือใช้แบบลองมาใหญ่ยี่ห้อมากคือแบบผิดหวัง คือแบบต้องโทษตัวเองแหละที่แบบเกิดมาตาเล็กค่ะ แล้วแบบกราบขอบคุณแบบแบรนด์นี้มาก คือแบบเขาทำแบบเพื่อสาวแบบตาเล็กโดยเฉพาะนี่นะคะ ไอ้ก็จะดัดได้ประมาณนี้ วันนี้จะไม่จับขนตาเป็นช่อนะขี้เกียจ Into the Q Fish Mascara ศูนย์หนึ่งนะคะ เป็นแบ็คจากที่ใช้มา สาม สี่ ห้ารอบ หก เจ็ด รอบ แปด รอบ ก็คือดีมาก นี่แปรงนะคะ คือแบบดูดิ นี่นะคะ มันจะเพิ่มความยาวนะ ไม่ได้เพิ่มความหนานะคะ ก็จะมันมีหลายรุ่นนะที่แบบว่าเพิ่มความหนา คือเห็น Beauty Blogger อะของเกาหลีคือเขาใช้แต่ Into D เยอะมาก เราก็เลยแบบ คือจากเมื่อก่อนเราก็ใช้นะ แต่เราไม่ค่อยอินเท่าไหร่ แต่แบบเหมือนเขาพัฒนาแบบผลิตภัณฑ์คือดีขึ้นเรื่อยๆเลยอะคือแบบ love สุดพลังเธอฉันแบบเป็นคนที่ปัดแล้วชอบเปื้อนขนตามาก เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ต้องหาอันนี้กัน แล้วก็ปัด แล้วก็จะทาตาล่างนะขนตาบนก็ได้แล้วนะคะ แต่อันนี้ไปแก้ตาล่างมาคือมันเลอะต้องไปทาแบบแบบจริงจังแหละ เดี๋ยวขออนุญาตไปทาขนตาล่างก่อนนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ ไอใช้ของเดอะบอมนะคะ สีเป็นแบบนี้นะ มีกระจกให้ด้วย แปรงแบบพัดนะ เน้นกรอบหน้าเรียวเฉยๆแบบให้ดูธรรมชาตินะคะ แล้วก็ปัดปัดปัด นี่นะคะ Filthy Beauty นะ มีกระจกให้ด้วย เห็นไหม คือจะรู้ว่าเกิดกลางมาก นี่ค่ะ เป็นสิ่งนี้นะ เราก็จะใช้แปรง จริงๆ ใช้แปรงไม้พัดอีกอันหนึ่งก็ได้นะ แต่คือขี้เกียจหยิบมาเหมือนเดิม ก็จะใช้ไอ้ตัวที่ละเอียดน้อยกว่านะคะ ปัดโดยรอบๆ เพิ่มแบบ การกระจายแสงของหน้า นะ แล้วพอจากนั้นเราก็จะเพิ่มไอ้ตัว glitter แน่นๆนะคะ ปัดไปเลย เห็นไหม เธอ เธอ ได้เลย เห็นไหม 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 เนี่ย ต้องยกให้เขาจริงนะดูสิผิวฉ่ำดู glow นี่นะคะเป็นของ Intudy นะคะ พี เค ศูนย์หนึ่งศูนย์นะ เป็นพิงค์นะคะ นี่นะคะ พิงค์ สีสวยมาก สีชมพู อันนี้แถมมาเขาแถมมาให้แต่ราคาจริงคือแพงอะแต่คือแถมอะคืองงมาก นี่นะคะ ไอ้ก็จะใช้แปรงของ
โฟร์ยูทู นะคะ
ก็จะทาเป็นแบบเจอๆเหมือนเดิมนะคะ ไอจะทาตรงกลางก่อนนะคะ เราจะไล่ข้างใน พอได้โค้งข้างบนแล้วเราก็ได้ข้างในนะคะ แล้วข้างล่างเราจะทาบางๆ ทาดีๆเด้อ ระวังแบบเหมือนปากแตกอะไรอย่างเงี้ย คือเคยทา คือคนปากแห้งไง แล้วพอทาแล้วแบบ อ้าว ปากแตกเหรอ นี่นะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ นี่ก็ได้แล้ว ลุคธรรมชาติลงโทษ ฉบับน้องไอซ์ ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ถ้าแบบมันก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่แบบเอาไปปรับกันใช้กันได้นะ แล้วก็แบบเครื่องสำอางที่แบบว่าใช้อยู่ยงคงกระพันก็คือ Beauty Beauty คืออันดับหนึ่งในใจ ตอนนี้ก็คือมา love ของเกาหลีนะ ก็พวก Intudy นะคะ แต่ จี ซี อี ก็คือแบบราคาก็โอเค แต่มันก็ยังแรงไปนิดนึง แต่ว่าสีโทนสีเงี้ยยังไม่ค่อยถูกจริตเท่าไหร่ แต่ก็เคยใช้มันแหละ เสร็จหมดแล้วนะ ก็คือได้อย่างนี้นะคะ เห็นไหม ลืมบอกค่ะว่าคอนแทคเลนส์ไอใช้เป็นแบบ Big Eye นะ เน้นตาธรรมชาติดูกลมโตนะคะ ก็จะเน้น Big Eye นะ แล้วก็ตาสีดำนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมจนจบ บ๊ายบาย